ด้วยพระราชศรัทธาที่ว่าทุกศาสนาล้วนสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกแก่ทุกศาสนา พระราชทานเสรีภาพในการนับถือศาสนาให้แก่ประชาชน พระราชทานที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้เป็นที่สร้างโบสถ์คริสเตียน ที่ดินและวัสดุในการก่อสร้างสุเหร่าของศาสนาอิสลาม รวมทั้งทรงยกย่องพระยวนนิกายมหายาน และทรงถวายวัดอุภัยราชบำรุงให้เป็นราชพลี เป็นที่เลื่องลือแก่ผู้เข้ามาเผยแผ่ศาสนาใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารดังปรากฏในบันทึกของหมอสอนศาสนาผู้หนึ่งว่า ภายในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่อลุ้มอล่วยต่อศาสนาอื่นที่ดีที่สุดในโลกนี้ และนี่คือกว่าจะเป็นไทย